อ่ะสวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ วันนี้สังเกตไหมว่ามีอะไรใหม่วันนี้เซ็ตกล้องใหม่ เปลี่ยนกล้องใหม่กล้องตัวนั้นใช้มา ใช้ในการถ่ายทำเนี่ยน่าจะประมาณสัก3 ปีกว่าเลยนะตั้งแต่ก่อนจะมาทำ YouTube ด้วยซ้ำน่าจะทำตั้งแต่ตอนที่เป็น Facebook แต่ปัจจุบันเนี้ยผมมี Facebook หาคำตอบจากองค์พระนะเป็นเพจแต่ว่า ไม่ได้ไปอัปเดตอะไรมากนักก็เลย คือมันมีปัญหาเรื่องการอะไรอะหักบัญชีชำระเงินเลยนะผมก็เลยหยุดตรงนั้นไปผมจริงๆผมก็อยากจะตั้งใจว่าจะกลับไปทำนะแต่ว่าอาจจะไปเปิดอันใหม่ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่วันนี้หลักๆก็คือYouTube นะครับช่องหาคำตอบจากองค์พระ อันเนี้ยไอ้ FPS มันอาจจะบางทีบางจังหวะมันจะรีเลย์หน่อยนะครับเพราะว่ากล้องมันตัวกล้องตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดสูงกว่านะครับนี่เพราะว่าจริงๆแล้วมันสามารถซูมได้เนี่ยระยะที่แบบค่อนข้างลึกเลยนะ เนี่ย พยายามจะอัปเดตนะครับพยายามจะอัปเดตแล้วก็แจ้งอีกอย่างด้วยพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่ประมาณ2วันนี้ที่ติดต่อผมมาทางไลน์แล้ว บางทีอาจจะตกหล่นเพราะว่าผมปัญหาโทรศัพท์ผมอะโดยเฉพาะเมื่อวานนี้คือผมหยุดออนไลน์ไปเลยนะหยุดออนไลน์ไปประมาณเกือบ ตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับจนไปถึงประมาณค่ำๆเลยถ้าพี่ๆท่านใดส่งข้อความหรืออะไรมาแล้วข้อความณปัจจุบันนี้ที่ผมกลับออนไลน์แล้วอาจจะไม่ได้เห็นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าพอดีโทรศัพท์ผมเสีย ผมก็เลยต้อง จัดการซื้อเครื่องใหม่แล้วก็เข้าระบบเหมือนเดิมนะครับอันนี้ขอโทษด้วยบางทีเดี๋ยวอาจขาดการติดต่อเดี๋ยวเอ๊ะทำไมมันไม่อ่านทำไมมันไม่รับทำไมมันอะไรเงี้ยขอโทษด้วยแจ้งไว้ก่อน <coughs> วันนี้ นี่ <coughs> ขอโทษด้วย คันคอเลย พระองค์นี้เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์แปลกอีกแล้วจริงๆไม่แปลกนะ คนแถวนู้นเขาเล่นกันนะเขาหากันสะสมแล้วเป็นพิมพ์ที่เจอยากด้วยนานๆเจอที ถึงต่อให้เจอได้ก็ไม่สวย นะครับเขานิยามว่าเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ชาวบ้านหรือหลวงพ่อเงิน ต่างวัด ก็คือเป็นพระที่ทันยุคหลวงพ่อเงินแต่ว่าออกต่างวัดนะครับแต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าออกจากวัดไหนยังไงเพราะว่ามันไม่ได้มีการจดบันทึกยังมีพระหลวงพ่อเงินอีกมากมายเลยที่ไม่ได้มีการบันทึกหรือว่าไม่ได้มีการพูดถึงใดๆทั้งสิ้นนะครับจริงๆพระองค์นี้ผมได้มานานแล้วผมเคยถ่ายคลิปไปแล้วรอบด้วยแต่ว่าผม ไม่ได้อัพนี่ผมก็เลยถ่ายใหม่นี่ เวลามองแล้วรู้สึกไหมว่าเหมือนอะไรเหมือนพิมพ์อะไร นี่ อันนี้ไม่ใช่วัดขวางนะผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่วัดขวางนะครับแต่พิมพ์ เขามีความคล้ายวัดขวางเดี๋ยวผมมีวัดขวางอยู่ จริงๆตอนนี้ผมซื้อพิมพ์ขี้ตาใหญ่วัดขวางได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดตัว เอาเป็นว่า เปิดเลยก็ดีอ่ะนี่พิมพ์ขี้ตาใหญ่วัดขวางนี่กับพิมพ์นี้ ดูแล้วมีความคล้ายกันมากเลยใช่ไหม เห็นไหม อ่ะดูพิมพ์ดิคล้ายกันไหม คล้ายกันมากเลย ขนาดใกล้เคียงกัน บางครั้งผมยัง สันนิษฐานเลยว่าเป็นไปได้ไหมว่าพิมพ์ขี้ตาวัดขวางเนี่ยถอดแบบมาจากพิมพ์นี้ ไม่ได้พูดเล่นนะลองดูดีๆ คุณลองดูดีๆ ตอนนี้ผมรู้จักวัดขวางแรกๆอ่ะอย่างพิมพ์ขี้ตาใหญ่เนี่ยคุณรู้ไหมผมเห็นพิมพ์เนี้ยผมยังสงสัยเอ๊ะทำไมเป็นขี้ตาวะโดยทั้งที่พื้นฐานเขาเนี่ยเขาน่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะจริงๆ คุณดูสิว่าจริงป่ะผมสงสัยนะแต่พอวันหนึ่งอ่ะผมยังไม่ได้พระพิมพ์นี้หรอกผมก็เริ่มสนใจจะไปศึกษาพระพิมพ์ชาวบ้าน พิมพ์ชาวบ้านมีเยอะแยะมากมายนะเนี่ยอย่างพิมพ์เนี้ยผมเคยนำเสนอไปละหลายๆท่านอาจจะมองเฮ้ยแปลกไม่นะคุณรู้ไหมนี่เป็นพิมพ์หายากนะ ไม่ได้ว่าจะเจอบ่อยๆนะถ้าเจอคุณควรจะซื้อไว้นะแล้วที่สำคัญผมบอกให้ว่ามันไม่มีเก๊ไม่มีเก๊แน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ย มีพิมพ์พวกอะไรอมน้ำหมากบ้วนน้ำมนต์อะไรต่างๆผมก็อยากได้นะนี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่เป็นพิมพ์หายากเป็นพิมพ์ชาวบ้าน เนี่ยพอได้มาปุ๊บพอได้เห็นตัวจริงปั๊บและนี่ผมล้างนะผมล้างพระองค์นี้ผมได้มานานแล้วนะผมได้มาร่วม น่าจะร่วมสองน่าจะเป็นเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วไม่ต่ำกว่า1 เดือนแน่ๆแต่จำไม่ได้ว่าได้มาเมื่อไหร่ตอนนั้นได้มาคือผิวพรรณก็จะเป็นเหมือนวัดขวางเลย บางทีผมยังสงสัยมันขึ้นจากวัดขวางว่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้มีการบันทึกไงแต่ว่ามันมีกับมีข้อมูลในหนังสือที่เขารวมเล่มว่าเป็นพิมพ์นิยมช่างชาวบ้านต่างวัดเขาระบุแบบนั้นนะ หรือว่าเป็นพิมพ์มาตรฐานสายอนุรักษ์ เขานิยามว่าแบบนั้นนะครับนี่คือตำราที่เราสามารถ สืบค้นได้อันเนี้ยพอเรามาเทียบกับวัดขวางมันดูดิ เห็นไหม มีความคล้ายกันมากเลย เนี่ย ไม่รู้ล่ะใครถอดใครอะ <laughs> แต่เรื่องความเก่าว่าไม่แพ้กันสององค์เนี้ยผมว่าไม่แพ้กันเลยแล้วที่สำคัญเนื้อหาเขานี่แบบ โอ้พอล้างมาอย่างกับทองคำเลยอันนี้เรามาดูกันดีกว่า เอาไงดีนี่คุณสมบัติกล้องผมอะนะปัจจุบันนี้เนี่ยแทบไม่ต้องใช้เลนส์ร่วมเลยแหละเพราะว่าค่อนข้างที่จะคมชัดเลยเห็นไหม มาดูลักษณะพิมพ์เห็นไหมล่ำใหญ่ ชัดเจนสวยงาม ผิวพรรณเดี๋ยวค่อยคุยกันผิวพรรณนี่แบบเซอร์ไพรส์มาก ตอนผมได้มาคือเคลอะเลยผมล้างแล้วผมก็วางทิ้งไว้เนี่ยเห็นไหมกลับมาจริงๆด้วยเห็นไหมผมบอกแล้วคุณจำพิมพ์แปะยิ้มองค์ที่ผมบอกว่าผมล้างแล้วผมขัดได้ไหมผมเอาไอ้น้ำยาขัดหัวขัดอ่ะคุณรู้ไหมณวันนี้ เข้า1 สัปดาห์เต็มๆแล้วล่ะน่าจะ1 สัปดาห์กับอีก1 วันด้วยซ้ำ คุณรู้ไหมตอนนี้ปัจจุบันพระองค์นั้นเป็นแบบไหน นี่ เห็นไหมกลับมาแล้วครับเห็นไหมผมบอกแล้วจากที่ผมล้างไปนะ นอกเรื่องนิดนึงนี่คุณจำได้ไหมคุณย้อนไปดูคลิปผม น่าจะสัก เนี่ยคลิป ถอยหลังไปสัก คลิปล่าสุดไหมถอยหลังไปอีกคลิปเนี่ยองค์เนี้ยจำได้ไหมวันนั้นที่ผมถ่ายผมบอกว่าวันที่ผมถ่ายผมล้างได้ประมาณ4 วัน วันนี้ถัดไปอีกวันนี้ก็คือวันนี้น่าจะเป็นวันนี้มันจะเป็นวันที่12 กุมภาก็ประมาณ 7-8 วันน่าจะประมาณ7 วัน ก็คือ1 สัปดาห์คุณรู้ไหมคุณดูสินี่ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าพระนะ คุณไปเก็บพระจากไหนมาผมไม่รู้หรอก แต่ที่แน่ถ้าพระเขาเก่าอะนะพระเขาเก่าเนี่ยเวลาเขาล้างไปแล้วเนี่ยนี่ขนาดว่าผมล้าง แล้วผมก็ขัดด้วยนะ แรกๆผมล้างมาผมตกใจเลยเฮ้ยหาแม่งขาวเว้ยล้างมาแม่งขาววอกเลยเหมือนไอเนี่ยไอหัวเข็มขัดอะผมเอาน้ำยาล้างเข็มขัดอะล้างแล้วก็ขัดมาแม่งขาววอกเลยแบบหาชิบหายแล้วเสียแน่เลยพระ ผมก็ตุ้มๆต่อมๆนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยตูดเติร์ดผมขัดชิบขัดแบบขัดแต่พอดีอะไม่ได้ขัดลงลึกนะคือมันยังไม่มั่นใจขนาดนะเข้าใจไหมคือแบบว่าขัดให้มันเงาให้มันสวยอะคือให้มันขึ้นเงาสวยอยากรู้เพราะว่าผมไปได้ฟังวิธีของคนแต่เก่าเขาบอกว่าเนี่ยถ้าอยากได้เนื้อจัดอะไรคือล้างเอาไว้ขัดเลยไขเงาเลยแล้วทิ้งไว้เดี๋ยวมันกลับมาแล้วมันจะเป็นเนื้อจัดๆสวยๆ ก็จัดการไปนี่เห็นป่ะพอเข้าอันนี้คุณดูเนื้อดิ อ่ะ คุณจะหาว่าผมตอหลดตอแหลเนี่ยคุณดูเนื้อคุณดูเนื้อให้ดีนะเห็นไหม เดี๋ยว นิดนึงนิดนึงเอาใช้กล้องเรามีกล้อง วึบนี่ เห็นไหม เห็นไหมคุณดูนี่ เขากลับมาด้านนะครับผิวกลับมาด้านแล้วก็สวยมากสวยมากจริงๆสวยกว่า สวยเลยแหละ เห็นไหมสนิมนี่ผมไม่สามารถนะผมไม่สามารถประดิษฐ์สนิมได้นะคุณย้อนไปดูสนิมวันนั้นเนี่ยกับสนิมวันนี้ดิคุณดูเขาเข้มขึ้นจริงๆเนี่ย เห็นไหมแล้วผิวเขาแบบ ผิวเขากลับมาดีสวยมากโดยเฉพาะก้นเนี่ยผมขัดเห็นไหมขัด เห็นไหม เห็นไหมเขากลับมาด้านอ่ะกลับมาเก่าอ่ะกลับมาเป็นทองบวบแบบสมบูรณ์ละแต่ว่าเป็นทองบวบที่ผิวค่อนข้างมันวาวหน่อยแต่ด้านเก่า เป็นไง เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดจริงๆ ผมบอกแล้ว พระมันเก่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับใครบอกว่าล้างพระเสียไม่เชื่อเนี่ยองค์นี้ผมก็ล้างเนี่ยเห็นไหมตอนแรกล้างมาก็โอเคอะก็ประมาณนะล้างสิ่งสกปรกก็ขัดอะขัดอะ ล้างน้ำส้มสายชูเสร็จแล้วก็เอาน้ำยาล้างจานครับขัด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 ครับนี่ มาดูพิมพ์กัน นี่ลักษณะพิมพ์เห็นไหมเป็นพิมพ์แบบหูปะบ่าก็คือมีลักษณะคล้ายๆวัดขวางเลยคล้ายๆวัดขวางเลย จมูก เห็นไหมจมูกมีความคมชัดนะครับลูกตาไม่มีขี้ตาแน่นอนพิมพ์นี้ ไม่มีขี้ตาแน่นอนอันนี้เป็นเนื้อเกินนะครับแต่ว่าศิลปะเขาจะเป็นศิลปะที่เข้าใจใช่ไหม เนี่ยพิมพ์ก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ปากมีสองชั้นมีคางชัดเจนนะครับเหมือนเป็นคนอ้วนนะครับคอเคยว่าจะติดแน่นหน่อยนี่หูลักษณะเป็นหู เนี่ยเป็นแบบหูโพธิสัตว์อะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีหูยาวๆติ่งยาวๆปะบ่านะครับนมตั้งเต้าจักแร้ลึก นี่มีเส้นชายจีวรนะครับ1 2 3 4 5เส้น5เส้นนะครับ เส้นที่2นี่อาจจะมีแตกปลายนิดหน่อยนะครับมีความคมชัดวิ่งเข้าจักแร้นะครับนมนี้ตั้งเต้าแน่นอนชัดเจน จักแร้ลึกคมชัด นี่สังกติลึก ไม่มีเส้นแตกใดๆทั้งสิ้น นี่ชายจีวร นี่ชายจีวรค่อนข้างคมชัดนะครับพิมพ์กดทับดีเส้นเล็กบางใช้ได้แจ๋วนี่ขา ซ้อนทับ นี่มีความคมสันนะครับชัดเจน ด้านหลังนี่ โหนกหัวโหนกนุยหัวโหนกทุยสวยเหมือนหัวแบบคนฉลาดนะครับนี่เส้นสายชัดเจนร่องแขนลึก ชายจีวรชัดเจนทุกอย่างชัดเจนหมดเท่าที่ผมจะสามารถจริงๆถ้าได้องค์ที่สวยกว่านี้องค์นี้น่า จะมีความชัดนะแต่ตรงนี้ก็โอเคนิดหน่อยนะครับนี่ เส้นสายชัดเจนดูแล้วก็แน่นอนครับจะเป็นวัดอื่นไม่ได้ก็คือเป็นลักษณะ สัญลักษณ์แล้วเป็นหลวงพ่อเงินแน่นอน ก้นมีชนวนนี่ก้นมีชนวนไม่มีโค้ดใดๆทั้งสิ้นนะครับคือมีชนวน มีการตะไบเก่า นี่ร่องรอยคราบ กรุพระองค์นี้ลงกรุแน่นอนลงกรุแต่ขึ้นจากกรุไหนผมไม่รู้แต่ผมสันนิษฐานอาจจะเพราะผมดูแล้วน่าจะมีความเกี่ยวพันกับวัดขวางหรือเปล่า นะครับเพราะว่าดูแล้วลักษณะแต่ที่แน่เดี๋ยวมาดูเนื้อหากันคุณเห็นเนื้อหาแล้วคุณจะแบบ คุณจะรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ผมเซอร์ไพรส์มากเลยคุณเห็นไหมมองแบบผ่านๆเนี่ย เห็นไหมคุณมองผ่านๆนี่เขาเหลืองเองนะผมไม่ได้ไปชุบสีไม่ได้เอาแบบ ไอ้น้ำยาสีเฟกอะไรไปทาเขาให้เหลืองเป็นทองนะเขาเหลืองเองเขาเป็นแบบนี้นะ ดูดิ คือผิวอย่างเงี้ยบางคนน่ะผมได้คุยกับคุณน้าคุณอาหลายๆท่านอ่ะคือบางคนก็เมื่อก่อนผมก็หลงติดแบบนั้นแหละโอ้ยพระหลวงพ่อเงินนะเนี่ยดูมีทองก็ผิวเหมือนทองเนี่ยมันต้องมีทองคำแน่เลยผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะร้อยทั้งร้อยผมเห็นหลวงพ่อเงินมาไม่รู้กี่ร้อยองค์ละผ่านมือผมมาก็เยอะ ทั้งพระแท้พระเก๊พระเกือบแท้สารพัดสารเพผมบอกไว้ได้ตรงนี้เลย เนี่ยเห็นทองทองแบบเนี้ยคุณไปตรวจเถอะไม่เจอทองคำหรอก ไม่มีหรอกขนาดว่ามีผิวน้ำทองเนี่ยองค์เนี้ยผิวน้ำทอง 100% ผมบอกเลยว่าไม่มีทองคำอย่าไปเพ้ออย่าไปฝันเลยครับมันไม่ใช่ถ้าจะเป็นเนื้อทองคำก็เป็นเนื้อทองคำไปเลย จะเป็นเนื้อเงินก็เป็นเนื้อเงินไปเลยจะเป็นเนื้อตะกั่วก็เป็นเนื้อตะกั่วไปเลยจะเป็นเนื้อชินก็เป็นเนื้อชินไปเลยหลวงพ่อเงินมีเนื้อชินด้วยนะเนื้อชินกับเนื้อตะกั่วไม่เหมือนกันนะผมบอกไว้ก่อน แล้วค่อนข้างหายากแต่ถ้าเจอได้จะเป็นพระที่สวยมากเพราะว่าตะกั่วกับชินเนี่ยมันเป็นแบบเนื้ออ่อนเวลาเทออกมาเนี่ยจุดหลอมเหลวมันต่ำเวลาเทออกมาแล้วค่อนข้างสวยแต่พวกเราไม่สนใจกันมองข้าม ซึ่งจริงเป็นพระที่น่าใช้มากเลยคุณรู้ไหม ผมเคยได้ยินได้ฟังจากคนจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านเขาบอกว่าโลหะที่ดูดซับพลังงาน ได้ดีที่สุดคือตะกั่วนะครับ ตะกั่วนะอันนี้เรื่องจริงนะเพราะนั้นปัจจุบันนี้ผมก็ซุ่มเก็บเนื้อตะกั่วต่างๆมากมาย นะโดยเฉพาะหลวงพ่อเงินนะผมไม่พลาดอยู่แล้วเนื้อชินกับเนื้อตะกั่วมันแยกกันได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่องค์นี้ เป็นทองผสมแน่นอนแล้วนี่คุณเห็นผิวไหมนี่คือทองแดงที่ละลายไม่หมดผมสันนิษฐานประมาณนั้นนะ หรืออาจจะเป็นแร่อะไรสักอย่างก็ได้ที่แบบ การละลายเขาอะ เห็นปะเป็นการละลายที่ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ะแบบนี้แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นทองแดงแน่นอนอ่ะ ไอ้คันว่ามันจะเป็นสนิมที่มันแบบปูดแบบ นูนขึ้นมามันก็ใช่มันก็ถูกแต่ว่าผมดูแล้วอ่ะคือมันเป็นเหมือนก้อนทองแดงที่มันละลายไม่ดีอ่ะละลายไม่นั่นอ่ะหรืออาจจะเป็นกลุ่มแร่เหล็กก็ได้เดี๋ยวไว้จะไปเช่าแลบแล้วเดี๋ยวจะเอาองค์นี้ไปตรวจแล้วเดี๋ยวจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งให้คลายสงสัยเพราะตัวผมเองผมก็สงสัยมากเพราะว่าผิวพรรณเขาเนี่ยดูดิอย่างกระทองคำเลยจริงๆพระองค์เนี้ยสวยมาก แล้วไม่ได้เจอง่ายๆนะผมบอกก่อนพิมพ์เนี้ยผมไม่ได้แบบมาปั่นกระแสนะคุณเจอคุณควรเก็บ ถึงว่าแมนจะไม่มีใครเอามาเล่นมานำเสนอแต่คนพื้นที่เขาเก็บเขาอะไรกันมานานแล้วสำหรับพิมพ์นี้ไม่ได้เจอง่ายผมบอกไว้ได้เลยถ้าคุณเจอคุณควรจะเก็บ นะ แล้วเนื้อหาแบบนี้มันไม่เก๊แน่นอนคุณพระเก๊ทำแบบนี้ไหมล่ะลำบากเนี่ยทำยังไงล่ะ ดูดิดูเนื้อหาแล้วผมบอกแล้วพระแบบนี้ไม่ได้ผ่านการใช้ 100% ถ้ากรณีหลวงพ่อเงิน ที่ไม่ผ่านการใช้ถ้าคำพูดที่บอกว่าพระองค์นี้ไม่ผ่านการใช้ คุณควรจะนึกถึงพระองค์นี้ให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะนี่คือพระที่ไม่ผ่านการใช้จริงๆออกจากกรุมาแบบไหนก็แบบนั้นอาจจะด้วยรูปลักษณ์หรืออาจจะด้วยพิมพ์ของท่านเองที่แบบไม่มีใครสนใจ ถือว่าผมโชคดีที่ว่าผมรู้สึกแล้วผมสนใจผมถึงได้นิมนต์ท่านมาอยู่กับผมนะครับเพราะฉะนั้นได้การศึกษาได้การเรียนรู้เนี่ยดูไว้ซะนี่คือพระที่ไม่ผ่านการใช้ เนี่ยรอยตะไบต่างๆรอยเก็บเนี่ยรอยเก็บนี่เขาก็มีที่มานะไม่ใช่อยู่ดีเขามานั่งเก็บนั่งอะไรนะคุณสังเกตไหมเนี่ย เห็นไหม มันจะมีรอยแบบรอยเนื้อเกินรอยสลากเนี่ยครับผมบอกแล้วว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยที่มีรอยตะไบในองค์อ่ะคุณจำไว้ได้เลย มันจะต้องมีที่มามันจะต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องเอาตะไบไปลบในองค์ก็คือเนี่ยมันมีเหตุมีผลโดยเฉพาะพระหลวงพ่อเงินหลายๆองค์ที่มีรอยกระดาษทรายขัดผมบอกเลยร้อยทั้งร้อยคุณดูให้ดีๆแล้วกัน บางทีอาจจะเป็นพระที่เขาแต่งนะอย่างผมอ่ะผมคันเห็นไหมคือเจ้าของพระคือเรารู้แล้วพระองค์นี้แท้ เราก็แต่งให้มันสวยขึ้น ก็จะอาจจะมีรอยกระดาษทรงกระดาษทรายแต่คุณดูแหละเขาจะถูกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหตุเป็นผลน่ะไม่ใช่อยู่ดีแบบมีรอยลูกผ้าปั่นทั้งองค์เลยคุณลองก็ลองคิดเองแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยองค์เนี้ยเห็นปะ เนี่ยมีรอยตะไบชัดเจนคือมันรู้แล้วมันต้องเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรกันแน่เนี่ยทำไมต้องเอาตะไบมาถูเห็นปะก็เพราะว่าเขามีรอยสลากเนี่ยครับเนี่ยรอยสลากรอยเนื้อเกินเนี่ยเขาต้องแต่งให้เรียบร้อย ผมบอกว่าน้อยมากที่หลวงพ่อเงินอาจจะมีการแต่งตะไบในองค์ ขนาดห้วยเขนเองคุณลองนึกดูดิเขายังไม่มาแต่งอะไรเลอะเทอะเลยนะเขาก็จะมาแต่งเนี่ยแต่งหูแต่งอะไรเพราะว่าพิมพ์ก็ไม่ชัดนะฮะเขาถอดออกมาพอเขาถอดมาพอเทออกมามันไม่ชัดไอ้คันว่าจะไปหลอมมาถอดใหม่กระบวนการวุ่นวายเพราะนั้นเขาเลือกวิธีในการแต่งให้มันเป็นรูปอ่ะเนี่ยตรงนี้ไม่ชัดก็แต่งก็เสียบเห็นปะเขาก็จะเสียบเป็นจุดเป็นอะไรไปเขาได้มันนั่งเก็บทั้งองค์ตายดิครับพระ คุณลองไปดูดิเวลาเขาถอดหุ่นเทียนกันที่ผมบอกเขาไม่นั่งพิลีพิไลมานั่งแต่งหุ่นมานั่งกดอะไรหรอก การที่พระองค์ไหนที่จะมีการแต่งหุ่นเทียนในการกดการจิ้มให้มันคมชัดต้องเป็นพระที่มีการสุ่มหรืออาจจะเป็นพระองค์ที่พิเศษจริงๆหรือชุดพิเศษจริงๆถึงจะมีการทำแบบนั้นคุณลองนึกดูนะพระเวลาเขาทำเนี่ยเขาต้องเทน้ำเทียนน้ำไอ้น้ำขี้ผึ้งน้ำเทียนนี่แหละ เพื่อที่จะเทลงในเบ้าเป็นหุ่นนะครับเสร็จปุ๊บแล้วต้องไปแช่น้ำแล้วก็งัดออกจากหุ่นนะ นึกออกไหม แล้วกรณีการแต่งอ่ะบางครั้งอ่ะผมก็เห็นบางเจ้านะคุณรู้เวลาแต่งเนี่ย บางครั้งอ่ะเวลาเขาถอดเขาเปิดฝาออกมาฝั่งหนึ่งนะแล้วเวลาแต่งเนี่ยก็คืออาจจะมีฝาหลังคุณนึกภาพออกไหม ที่ผมเห็นนะ นี่บางที่นะบางที่ นี่ ฝามันจะมีสองข้างใช่ไหม เวลาเทเสร็จเนี่ยตูดเนี่ยเขาจะเปิดไม่เปิดบางทีเขาก็ไม่ได้เปิดอล่างฉางนี่นะบางทีมันมีรูเข้ามีอะไรของเขาอ่ะไม่ใช่ว่าทุกพิมพ์ทุกสำนักเขาจะเปิดตูดอล่างฉางแล้วก็ แบบเทน้ำเทียนนะไม่นะบางที่บางอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเขามีช่องมีอะไรเนี่ยเขาอาจจะทำเป็นปิดตูดแล้วมีช่องอะคุณสังเกตไหมบางทีมันไม่ใช่เป็นรอยปาดก็มีเพราะฉะนั้นคุณต้องดูการทำบล็อกแม่พิมพ์อะสุดแท้เลยเราต้องไปหาคำตอบเอาจากองค์พระเหมือนชื่อช่องผมอะเพราะฉะนั้นต้องดูกรณีเวลาเขาเทมาเนี่ยสมมติอะที่ต่างนะเขาเทมาเนี่ยบางทีเขาต้องการเน้นขอบตรงนี้ให้เรียบร้อยเขาก็จะไม่เปิดตูดให้มาหลางฉางหรอกเขาก็จะเหลือเว้นช่องไว้ประมาณแบบไว้สำหรับเทได้เพื่อที่จะให้แม่พิมพ์เนี่ยมันคุมตรงเนี้ยให้มันโค้งสวยงามแต่ถ้ากรณีเขาเปิดตูดอลังฉางเลยอะเวลาเทมันล้นพอล้นเสร็จแต่ปุ๊บเขาก็ต้องปาดปุ๊บ ปาดไม่ได้ใช้มงใช้ไม้แหละครับไอ้น้ำเทียนแล้วที่เขาเทเหลวๆเนี่ยพอเทเสร็จปุ๊บกิ้งกิ้งเทออกใช่ป่ะเสร็จกระบวยเนี่ยแหละครับปาด พอปาดเสร็จปุ๊บมันก็เป็นคีบตอนเนี้ยมันก็ไม่กลมไม่เรียบร้อยอย่างฐานหลวงพ่อเงินน่ะสังเกตไหมฐานที่บริเวณนี้เขากลมๆอะนะเขาจะไม่ได้เปิดตูดสุดหรอกบางทีอ่ะเขาก็จะเนี่ย เถิบเข้ามาหน่อยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเนี่ยวงเนี้ยวงที่เปิดไว้อ่ะ จะใหญ่จะมากสุดแท้ เพื่อที่จะเทมาแล้วมันจะได้ฐานที่มีความโค้งคุณสังเกตดิเทคโนโลยีอ่ะ เข้าใจไหมเข้าใจสิ่งที่ผมพูดไหม ประมาณนั้นพอเสร็จปุ๊บเทเสร็จปั๊บแช่น้ำครับยังไงก็ต้องแช่น้ำเพื่อลดอุณหภูมิ พอตอนนี้พอเขาเทเนี่ยบางที่เขาก็ถอดเป็นตัวหุ่นแล้วก็มาเนี่ยมาปาดคีบแต่ส่วนใหญ่เขาเปิดฝาข้างหนึ่งและเขาก็ปาดโดยที่มีฝาด้านหลังอยู่อย่างนี้ครับบางที่นะที่ผมเห็นพอมันมีปาดเนี่ยมันปาดได้ง่ายครับเนี่ยมันจะปาดตามขอบเลยกรีดตามขอบเลยโดยที่มีไอ้แผ่นหลังหรือแผ่นหน้าก็ได้แล้วแต่เขาจะถอดขึ้นมาได้นึกออกไหม คือคีบที่มันเกินจริงอ่ะเนี่ยเขาก็จะใช้กรีดกรีดตามรอยอ่ะโดยที่ไม่ได้ยกตัวรอยขึ้นมานะบางที่นะอันนี้คือผมเห็นจริงๆแต่บางที่เนี่ยที่กรณีที่ว่าเขายกมาเนี่ยคือกรณีที่พิมพ์ที่มันสามารถแบบถอดออกมาเป็นองค์แล้วมีคีบออกมาได้น้อยอะไรเงี้ยเนี่ยยกแบบควันออกนิดหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันจะกรีดยากครับเข้าใจไหม อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงคุณลองถามคนหล่อสิมันจะมีแล้วแต่คนทำเลยบางทีแล้วแต่หุ่นแล้วแต่บล็อกนึกออกไหมคุณจินตนาการนะเนี่ยเวลาเงี้ย เปิดด้านหน้าออกสมมุติว่าเปิดด้านหน้าแล้วมันติดด้านหลังเนี่ยก็กรีดเลยตรงไหนเนี่ยก็กรีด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 เลาะเลาะเลาะไปไอ้ตรงที่ออกก็ ออกไปเสร็จแล้วปุ๊บก็งัดออกมานึกออกไหม และอย่างการต่อชนวนคุณรู้ไหม พระโบราณเนี่ยเวลาเขาต่อเรารู้แค่กระบวนการต่อชนวน แต่คุณเชื่อไหมเทคโนโลยีถ้าเป็นช่วงแรกๆอ่ะเขาจะต่อเป็นก้างปลานะเขาไม่ได้ต่อมาแบบเป็นพวงนะถ้ากรณีเป็นพวงเนี่ยมันคือน่าจะเป็นยุคหลัง แต่ถ้ายุคหลวงพ่อเงินอ่ะด้วยเทคโนโลยีการคุมไฟหายังสุมฟืนกันอยู่อ่ะคุณคิดดิแล้วเขาก็มาทำเป็นก้างปลาคืออย่างเงี้ยเป็นแท่งอ่ะทางเข้าใช่ป่ะเนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้ เนี่ยตามชนวนเนี่ยแล้วเขาก็เรียงเป็นก้างปลานะ อย่างนี้นะเป็นแท่งเป็นอะไรก็สุดแท้แล้วก็น่าจะไม่หลายองค์หรอกในหุ่นเพราะว่าการคุมไฟเขาบางทีเทไปเนี่ยการยกขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิออกจากจุดที่มันร้อนอ่ะมันไม่สามารถที่จะคงอุณหภูมิไว้ได้มากนะ นึกออกไหมการยกมาเนี่ยยกมาแค่ไม่กี่วิเนี่ยนึกออกไหมแต่เวลาเราเทลงไปเนี่ย แล้วไหนจะสูญเสียอุณหภูมิเนี่ยบางทีเทไปช่ออยู่ข้างบนมันก็ โดยธรรมชาตินะ มันน่าจะวิ่งลงไปแต่ผมว่าน่าจะเต็มตรงช่วงด้านล่างก่อนแล้วก็ค่อยๆล้นมาแล้วค่อยเต็มเต็มเต็มเงี้ยนึกออกไหม แต่ไอ้ที่แบบช่อที่เป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ย มีแบบมีแกนแล้วก็มีแบบรอบเลยอะรอบเลยอันนั้นน่าจะเป็นยุคใหม่ๆหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่ายุคปลายๆเขาจะสามารถหรือเปล่าในช่วงประมาณช่วงร5มันจะสามารถที่จะทำเป็นช่อแบบ รอบได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะผมไม่ทราบนะแต่ที่แน่ๆที่สอบถามมาคือประมาณนั้นยุคหลวงพ่อเงินอ่ะการเทช่อส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบก้างเป็นแบบก้างปลาไม่ซับซ้อนนักแล้วก็ปริมาณต่อช่อน่าจะไม่มาก แต่ที่แน่ๆ ยังไงที่แน่ๆคือ ยังไงวะเนี่ยต่อช่อไม่ได้มากแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีเขามันไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง อ่ะมาไล่ยาวจบเรื่องก้างไว้เท่านั้นอันนี้มาดูเนื้อหา นี่เนื้อหาตรงนี้ขออนุญาตดูต่อหน่อย21นาทีเข้าไปแล้วโอ้ยยาวอีกแล้ว จริงๆจริงๆไอ้เรื่องทฤษฎีเรื่องอะไรต่างๆเราก็รับรู้แค่นั้นนะครับแต่บางทีมันอาจจะมีอะไรที่มันเหนือคาดกว่านั้นก็ได้นึกออกไหมอย่าปักใจว่าสิ่งใดเป็นสิ่งนั้นเพราะว่าด้วยความชาญฉลาดของมนุษย์เนี่ยมนุษย์สามารถพัฒนาสมองสามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ตลอดบางทีอย่าไปปรามาสคนโบราณเขาเกินไปแต่บางทีเรื่องลักษณะประเพณีอ่ะ คือไอ้มนุษย์เราเนี่ยมันสามารถพัฒนาได้แต่บางทีบางครั้งไอ้ประเพณีที่มันสืบทอดกันมานี่แหละมันอาจจะทำให้ การพัฒนาเนี่ยมันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปหน่อยเพราะฉะนั้นผมเชื่อนะลักษณะการที่ผมบอกว่ากระบวนการทำเนี่ยมันมีการพัฒนาแบบมาเนี่ยมันต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปสืบต่อกันไปสืบต่อกันไปใครที่ทำอะไรผ่าเหล่าผ่ากอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโดนสังคมเขาค่อนข้างที่จะ ยอมรับยากอะไรประมาณนี้ นึกออกไหม มันก็เลย มันเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าจะเป็นรูปแบบประมาณนี้แหละครับที่ไปเพราะฉะนั้นการทำหลวงพ่อเงินก็เป็นการถ่ายทอดกระบวนการทำ แต่จริงๆการหล่อนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะการหล่อพระนี่จริงๆเราก็ได้รับวัฒนธรรมมาจากจีนป่ะในการหล่อพระก่งพระกิ่งอะไรเงี้ยขึ้นมา พระองค์เล็กๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องทำตามเขานะครับแล้วเราก็ต้องมาทำแล้วคนไทยเป็นคนฉลาดปรับปรุงแก้ไขอะไรต่ออะไรได้ใช่ไหมล่ะ นี่เนื้อหาพระก็จะประมาณนี้เนี่ยผมล้างออกไปเนี่ยมันก็จะมีคราบขี้กุมันเป็นคราบขี้กุแน่นอนแบบนี้มันจะเป็นคราบอย่างอื่นไปไม่ได้ไม่ใช่ว่าวางเฉยๆมันจะเป็นอย่างนี้ได้นะ ต่อให้คุณเอาไปแช่น้ำก็ได้แช่น้ำทิ้งไว้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ มันจะต้องเป็นลักษณะที่มันอยู่ในกรุจริงๆเนี่ยขี้กุสามสีเนี่ยมีสามสีเนี่ยนึกออกไหม นี่คือมันล้างไม่ออกจริงนะส่วนตรงนี้ ที่ผมบอกเป็นทองแดงที่มันลอกไม่หมด เห็นปะน่าสนใจไหมพระองค์นี้ อันว่าผมบอกไว้แค่นี้ละกันใครมีผมดีใจด้วย ใครมีผมดีใจด้วย เนี่ย ไม่ต้องมาส่งให้ผมดูหรอกก็คุณมีคุณก็มั่นใจคุณพยายามมั่นใจกับพระที่คุณมีหน่อย ไม่ใช่อยู่ดีแบบจะมัวแต่ไปถามกรณีการที่ไปถามอะไรใครบางทีคุณต้องหัดเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองหน่อยนะเพราะว่าบางครั้งอย่างผมอ่ะผมอยากเรียนรู้อะไรอ่ะผมก็ต้องไปซื้อพระเขานะแล้วก็สอบถามเรียนรู้กับเขาจริงๆปัจจุบันเนี้ย แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ผมมาสายวัดสะพานสูงเนี่ยผมต้องซื้อพระเขานะในการเรียนรู้ในการสอบถามในการไม่ใช่อยู่ดีคุณไม่เคยไป อะไรต่ออะไรเขาเลยอยู่ดีคุณไปถามไปอะไรไม่มีใครเขาตอบหรอกครับผมก็เหมือนกันผมก็ไม่ตอบคุณหรอกเพราะว่าฝ่าผมจะเป็นเนี่ยฝ่าผมจะดูพระเป็นอะไรเงี้ยผมต้องใช้ความพยายามนะครับผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่อยู่ดีคุณแบบ ขนาดเบอร์โทรผมทิ้งไว้คุณยังไม่โทรเลยคุณยังอยู่ดีคุณ add ไลน์คุณก็มาถามผมยังแบบ ผมไม่รู้แต่ผมค่อนข้างยึดถือคนที่มีความพยายามนะถ้าคนมีความพยายามเนี่ยนะครับ มีหลายประเภทตั้งแต่ทิ้งเบอร์ไว้เนี่ยเจอคนโทรมาหลายประเภทผมคุยหมดแหละ แต่แค่ว่าผมจะเลือกคุยกับเขาแค่ครั้งเดียวติดต่อเขาครั้งเดียวหรือว่าผมจะติดต่อเขาบ่อยๆครั้งแค่นั้นเอง อ่ะประมาณนี้ นี่ น่าจะเป็นพระที่น่าสนใจอีกหนึ่งองค์นะนี่ดูไว้แล้วกันมีความคล้ายนะครับแต่ไม่ได้เจอบ่อยตั้งแต่ผมเก็บมาเนี่ยผมเคยเห็นแบบเนี้ย น่าจะสัก2องค์นะ2องค์ได้มั้งประมาณนั้นนะแล้วก็ในหนังสือแต่ที่แน่ผมมั่นใจว่าองค์ของผมไม่น่าจะเป็นองค์ที่สวยอาจจะสวยกว่าในหนังสือด้วยองค์เนี้ยผมบอกให้ ด้วยผิวพรรณด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ นี่ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวศุกร์เนี้ยผมบอกเลยว่ามีเด็ดมีเด็ดๆนะครับเตรียมเลยเตรียมแค่กระปุกมาได้เลยใครที่หาพระ วัดขวางสวยๆอ่ะเรียนเชิญเลยนะวันศุกร์เนี้ยดูไว้ให้ดี ผมเอามาแบ่งจริงปัจจุบันนี้มันหายากไม่ได้ว่าผมหรอกคุณลองไปถามใครก็ได้ที่เล่นวัดขวางอ่ะ ว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะผมไม่ได้มาปลุกระดมแล้วเอ้ยมันหายากหายาก ไม่ใช่ตัวเองผมก็ต้องซื้อผมต้องจ่ายตังค์เพิ่มในการซื้อเข้ามาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอ่ะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ คุณเชื่อผมเถอะพระวัดขวางอนาคตอ่ะคุณแขวนได้คุณไม่อายใครคุณไม่น้อยหน้าใครคุณไม่น้อยหน้าห้วยเขนคุณไม่น้อยหน้าบางคลานคุณเชื่อผมเถอะอดีตวัดขวางมันเคยแพงกว่าห้วยเขนนะครับเพราะตอนออกจากวัดคุณรู้ออกไหมออกองค์ละ 5-6 หมื่นนะไม่ได้ถูกเพียงแต่มันถ่ายทอดมาสืบทอดมาแล้วลูกหลานมันไม่เห็นคุณค่ามันไม่มีใครกล้าพูดถึง มันไปหวั่นไหวกับคำที่เขาปามาสว่าพระยัดกุพระเซียนยัดกุพระไอ้นู่นไอ้นี่ โดยที่เสื่อมศรัทธาไปไงนี่แหละปัญหาของวัดขวางแต่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดคุณมั่นใจนะความรู้ปัจจุบันนี้มันเผยแพร่คุณสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าเนี่ยแบบเนี้ยมันเก่าจริง พระเก่าจริงพระไม่เลียนแบบเพื่ออะไรต่างๆเราแยกเรารู้ได้ดูไปดูไปแค่นั้นเองอ่ะ คลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างโอ้โหเดี๋ยวนี้คลิปโคตรยาวเลย <laughs> นะคลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างช่วยผมแชร์หน่อยครับผมอยากได้ ผู้ติดตามไม่มากๆหน่อย โอเคคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ